ต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ สุ่มลูกแก้วกันนะคะ ทุกคนลูกแก้วที่เราจะสุ่มก็จะเป็นลูกแก้วทั่วไปที่เราสะสมมาประมาณหนึ่งเดือนนิดๆหรือเปล่า
Discerning, suppress evil demons, uphold tranquility.
น่าจะเดือนนิดๆนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะทาง RoV นะคะได้เอาฮีโร่เอ่อ skin เนี่ยเข้ามาแลกเพิ่มแล้วนะ ปกติจะมีแค่ ห้า ตัวนะคะ จริงๆเราก็แบบ รอแลกอยู่เว้ยทุกคนว่ามันจะมาช่วงไหนแล้วจะมากี่โมง <laughs> เออ มันจะมากี่โมงประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกมี ห้า ตัวนะ skin ที่เราขาดอยู่ก็จะเป็น skin ตัวนาคอสนะคะ แล้วก็กิ๊กเน็กนะ กิ๊กเน็ก เออ มา สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี RoV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์ เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะคะ โดยเลขนำโชคจะอยู่แค่ ศูนย์นะคะ อยู่ที่ศูนย์นะ ลูกแก้วนี้นุค่ะนะคะ ทุกคนสามารถหาฟรีได้จากกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ถ้าใครมีเพชรเยอะนะคะนำมาแลกตรงไอเทมร้านค้าเพชรได้นะคะ โดยใช้ สองร้อย เพชรต่อ หนึ่ง ลูกแก้วนะคะ ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำการสุ่มได้เลยดีกว่า
Born in
เดี๋ยวเราจะสุ่มแบบไปเร็วๆนะคะ อ่า ห้าครั้ง อ้าย สิบครั้งมาว่ะ นี่ แล้วก็สิบห้า เออ ยี่สิบ เอ้ย ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ โอ้โห ไปเร็วๆเลย สี่สิบห้า ห้าสิบ เอ้ย ห้าสิบเอ็ด เอ้ย ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เอ้ย เริ่ม เริ่มนับผิดละ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วนะ แล้วก็มีรางวัลระดับชั้นด้วยนะคะ จะเป็นชิ้นส่วนรูนนะคะ ทุกคนกดรับทั้งหมดไปเลยนะ ใครที่เลขนำโชคนะคะ จะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยสุ่มนะคะ นี่อ่ะ ตอนนี้เราได้เพชรมาเยอะมาก เพชรเราอยู่ที่ สองพันหกร้อย แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปแลกลูกแก้วต่อนะคะ นี่แลกไปเลย สุ่มไปเลยตอนนี้เลขนำโชคอยู่ที่หนึ่งร้อยร้อยหนึ่งร้อย ไป หนึ่งร้อยสิบโอ้ยใกล้ละร้อยสิบห้าแล้วนะคะอีกห้าครั้งท้ายสุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะหมุนเพื่อเป็นมงคลนะคะ จะได้เป็นแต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 นลูกแก้วทองนี่อ้าว อ้าวทำไมไม่ออกอ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวครั้งสุดท้ายจะสุ่มนะ อ่ะครั้งสุดท้ายไปกดข้ามนี่ใช้ลูกแก้วนะคะอ่าได้มาแล้วนะลูกแก้วทองขออนุญาตแคปภาพไปนะคะ ปึ๊บนี่ได้ลูกแก้วมาแล้วเรียบร้อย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 อ่ะเดี๋ยวเราจะแลกให้ดูนะคะนี่สำหรับคนที่มีเพชรเยอะนะ กดแลกแบบนี้ได้เลยนี่จำกัดวันละสามลูกนะคะ ต้องใช้ความอดทนนิดนึงตอนนี้มีลูกแก้วแดงแล้วนะคะเราจะแลกเป็น skin ตัวกิกเน็กแล้วกันนาคอดีกว่า อ่ะกดแลก skin ไปเลยนี่ ยินดีด้วยนะคะคุณได้รับ skin ใหม่โอเคค่ะง่ายๆแบบนี้เลยทุกคน skin ฟรีลูกแก้วฟรี RoV เพิ่มเข้ามาแล้วนะสำหรับใครที่ไม่ค่อยได้ดูนะคะเราก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันละตอนนี้เหลือแค่กิกเน็กแหละอ่ะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็หากใครชอบนะคะก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ